สวัสดีครับมาอัปเดตข่าวสารสโมสรลิเวอร์พูลในรอบเย็นนี้กันหน่อยดีกว่านะครับลองมาดูซิว่าในเย็นนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่2เปาจอมฉาวนัสเปอร์พบลิเวอร์พูลเนี่ยโดนแบนต่อนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์ขณะที่แอนโทนีเทเลอร์เนี่ยจะได้ลงเป่าเกมหงแดงไปเยือนไบรตันในคืนวันอาทิตย์ โดยทางดาเลนอิงแลนด์ผู้ตัดสิน VAR แล้วก็แดนคุกผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR เกมท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะลิเวอร์พูล2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย โดน drop จากการทำหน้าที่อีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกช่วงสุดสัปดาห์ ก่อนหน้านี้นะครับคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพหรือว่า PGMOL สั่งลงโทษอิงแลนด์ด้วยการถอดจากการทำหน้าที่ผู้ตัดสิน ที่ 4 เกม Nottingham Forest พบ Brentford เมื่อวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคม ขณะที่คุกนะครับโดน drop จากการทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินเกมฟูแล่มพบกับเชลซีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งทว่าล่าสุดมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ได้มีการประกาศชื่อกรรมการเกมนัดที่ 8 ของฤดูกาลออกมาแล้วนะครับ ทั้งอิงแลนด์และก็คุกเนี่ยก็ยังคงไม่มีชื่อทำหน้าที่เหมือนเดิม หลังสร้างเรื่องอื้อฉาวที่ไม่ยอมให้ลูกยิงของลุยดิอาส ปีกของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นประตูนะครับทั้งที่มันไม่ได้ล้ำหน้าแต่อย่างใด ขณะที่ไซมอนฮูเปอร์นะครับผู้ตัดสินในเกมสเปอร์ชนะลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงมีชื่อทำหน้าที่ในเกมสุดสัปดาห์นี้ โดยจะเป็นผู้ตัดสิน VAR นัดเอเวอร์ตันเปิดรังกูดิสันพาร์คต้อนรับบอร์นมัธ ในวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมนี้ ส่วนเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะออกไปเยือนไบรตันในวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคมนะครับ แอนโทนีเทเลอร์เนี่ยจะเป็นผู้ตัดสินนะขณะที่คริส คาวานัฟทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน VAR นะครับทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้ากันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดเนี่ยแกได้ออกมาแสดงความเห็นใจลิเวอร์พูลนะครับที่โดน VAR เนี่ยเล่นงานจนต้องชวดแต้มจากสเปอร์ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชของอาร์เซนอลนะครับยอมรับว่ารู้สึกเห็นใจลิเวอร์พูลที่โดนความผิดพลาดของ VAR เล่นงานโดยต้องพ่ายแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มาตรฐานการตัดสินของพรีเมียร์ลีกเนี่ยโดยเฉพาะกับเรื่อง VAR กลายเป็นประเด็นร้อนแรงอีกครั้งเมื่อทีมหงแดงได้รับผลกระทบอย่างหนัก ในเกมเมื่อวันเสาร์กับไก่เดือยทองโดยเฉพาะกับประตูของหลุยส์ดิอาซ ที่ไม่น่าจะเป็นลูกล้ำหน้า แล้วก็ไม่มีการตีเส้นให้เห็นในระหว่างการถ่ายทอดสดแต่อย่างใด จนทำให้ต้องพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์1-2 โดยไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับมันมีนักข่าวท่านหนึ่งได้สอบถามประเด็นนี้กับมิเกล อาร์เตต้าว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ VAR เนี่ยมีข้อครหาที่มันถูกพูดถึงอยู่ณปัจจุบันนี้ในประเด็นนี้เนี่ยผมเห็นใจทางลิเวอร์พูลนะแน่นอนคุณต้องเรียกร้องในสิ่งที่คุณควรได้คุณอยากให้มีความผิดพลาดน้อยที่สุดแต่บางอย่างมันเหนือกว่าที่คุณจะควบคุมทุกคนเนี่ยพยายามให้มีเกมที่ใสสะอาดและยุติธรรมที่สุดสุดท้ายแล้วคุณอยากจะได้ชัยชนะที่ถูกต้องและเล่นตามกติกาแต่เมื่อใดที่มันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดเป็นอย่างมาก มิเกลอาร์เตตาก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้มาต่อกันที่เรื่องราวของนักเตะ2คนที่กำลังจะหมดสัญญาหน่อยดีกว่านะครับมันมีนักข่าวเจ้าหนึ่งได้ออกมาอัปเดตว่าทั้งเดียโก้อันคันทาร่าแล้วก็เจอมาติปเนี่ยในเร็วๆนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลจะมีการเรียกเข้ามาพูดคุยแล้วก็อาจจะมีการต่อสัญญากับเขาทั้งคู่นะครับ ก็สำหรับทั้งเดียโก้อันคันทาร่าแล้วก็เจอมาติปเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็เหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่1 ปีเท่านั้นนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับโจมาติปเนี่ยถือว่ายังคงเป็นส่วนหนึ่งในการทำทีมของทางเจอร์เกนคล็อปแต่สำหรับเดียโก้อันคันทาร่าเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยแกยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าเดียโก้อันคันทาร่าอาจจะถูกปล่อยออกจากทีมทันทีที่หมดสัญญาส่วนเจลมาติปเนี่ยอาจจะได้ไปต่อทว่าล่าสุดนะครับมันมีนักข่าวที่ชื่อว่าลูดี้กาเลติ นักข่าวในระดับ tier สูงนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าในหลังจากนี้นะครับนักเตะทั้งเดียโก้อันคันทาร่าและก็เจลมาติปเนี่ยจะถูกทางสโมสรเรียกเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของเขาแล้วก็อาจจะมีการต่อสัญญากับเขาทั้งคู่ไปเลยนะครับถ้าหากนักเตะเนี่ยต้องการที่จะอยู่ต่ออย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคได้ออกมาเปิดเผยว่าอนาคตของทั้งคู่เนี่ยในตอนนี้มันยังคง 50-50 อยู่นะครับมีโอกาสที่จะอยู่ต่อแล้วก็มีโอกาสที่จะย้ายออกไปทั้งคู่เลยนะครับแต่ลิเวอร์พูลเอ็กโคมีความแปลกอยู่นิดนึงนะเขาบอกว่าเดียโก้อันคันทาร่าเนี่ยในตอนนี้ยังคงเป็นส่วนสำคัญที่ทางเจอร์เกนคล็อปต้องการจะให้อยู่ต่อนะครับ แต่เป็นทางโจเอลมาติปมากกว่านะครับที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมไปค่อนข้างสูงซะอย่างนั้นนะครับทีนี้มาต่อกันที่สื่ออย่าง Evening Standard กันหน่อยดีกว่านะครับมีการเปิดเผยออกมาว่าถึงแม้จะมีการเปิดเผยบทสนทนาของทางกรรมการที่มีปัญหาเรื่องกับ VAR ก่อนหน้านี้นะครับแต่ผลการแข่งขันเนี่ยมันจะยังคงเหมือนเดิมนะ ก็เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับมันมีสื่ออย่างเดอะเทเลกราฟได้ออกมายืนยันว่าในหลังจากนี้นะครับทางสมาคมกรรมการที่ดูแลเกี่ยวกับ VAR เนี่ยเขาจะเอาบทสนทนาในเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยมาเผยแพร่นะครับซึ่งเราก็จะได้รับทราบกันว่าเพราะอะไรทำไมกรรมการเนี่ยถึงได้ไม่ให้ประตูกับหลุยส์ดิอาซทั้งที่ลูกนั้นเนี่ยมันไม่ได้ล้ำหน้าแต่อย่างใดนะครับเราจะได้รู้กันนะว่าเพราะอะไรแต่ประเด็นก็คือมันก็คงจะเป็นการชี้แจงเกี่ยวกับข้อผิดพลาดหลักๆเสียมากกว่านะครับอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงผลการตัดสินแต่อย่างใดนะครับผลการตัดสินมันจะยังคงเดิมก็คือสเปอร์ชนะลิเวอร์พูล2-1 ส่วนไอ้ประเด็นที่ว่ามีแฟนบอลของลิเวอร์พูลหลายต่อหลายคนเนี่ยเรียกร้องว่าควรที่จะมีการแข่งใหม่นะครับอันนี้ไม่มีทางเป็นไปได้นะเพราะสื่ออย่าง Evening Standard เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆและมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับทีนี้เรามาต่อกันที่ตลาดนักเตะกันหน่อยดีกว่านะครับมันมีสื่ออย่าง 90 วินได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังให้ความสนใจนักเตะที่ชื่อว่าลูคัส เบล ลาโดกองหลังของสโมสรเซาเปาโลวัยเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นนะครับก็ณปัจจุบันนี้นะครับทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีข่าวว่าพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหาแข้งที่จะเข้ามาเสียบแทนในตำแหน่งกองหลัง เพราะในตอนนี้นะครับทางเจอมาติปเนี่ยก็ใกล้จะหมดสัญญากับทีมแล้วรวมถึงเวอร์จิลฟันไดในตอนนี้ก็เชื่องช้าลงไปมากนะครับถ้าเทียบกับตอนที่เขาลุ่งๆซึ่งล่าสุดนะครับ 90 มิลเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการส่งตัวแทนของพวกเขาเข้าไปสอดส่องฟอร์มการเล่นของไอ้เจ้าลูคัส เบลลาโดนะครับแข้งกองหลังของเซาเปาโลวัย 19 ปี ซึ่งถึงแม้ว่าจะอายุเพียงแค่ 19 ปีนะครับแต่ซีซั่นก่อนเนี่ยฟอร์มการเล่นของเขาโดดเด่นมากๆแล้วก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทางเซาเปาโลเนี่ยประสบความสำเร็จ คว้าแชมป์ในรายการโคปาโดบราซิลไปครอบครองได้นะครับ ทีนี้มาปิดท้ายกับข่าวตลาดนักเตะอีกสักหนึ่งข่าวนะครับมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจที่จะดึงเปโดเนโตเข้ามาเสียบแทนในตำแหน่งของบังโมนะครับก็สำหรับบังโมนะครับหลายๆสื่อเนี่ยได้ออกมาฟันธงคล้ายๆกันนะครับว่า ฤดูกาลนี้เนี่ยน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาที่จะเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วนะครับเพราะเขาเนี่ยในตอนนี้กำลังได้รับความสนใจจากทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับและเห็นบอกว่าทีมจากซาอุเนี่ยอาจจะจ่ายค่าตัวของบังโมอยู่ในระดับ 250 ล้านปอนด์นู่นเลยนะครับซึ่งทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยถึงแม้จะไม่อยากเสียบังโมไปมากขนาดไหนก็ตามแต่เงินระดับนี้มันก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ ซึ่งล่าสุดนะครับมันก็มีสื่อที่ชื่อว่าสปอร์ตโมได้ออกมาเปิดเผยว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยทางลิเวอร์พูลก็ได้เริ่มมีการสอดส่องตัวแทนของโมเมดซาลาห์เอาไว้บ้างแล้วนะครับแล้วก็มีการ list รายชื่อแข้งเอาไว้หลายต่อหลายคนนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือไอ้เจ้าเปโดเนโต แข้งของสโมสรวูฟแฮมตันนะครับโดยหลักๆเนี่ยทางสื่ออ้างว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยต้องการพิจารณาแข้งที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนนะครับที่จะมองดูแข้งจากนอกลีกซึ่งเปโดเนโตเนี่ยก็ถือเป็นนักเตะที่ตรงตามสเปคของเจอร์เกนคล็อปต้องการพอดี แถมทางสโมสรลิเวอร์พูลก็มีความสัมพันธ์อันดีกับสโมสรวูฟแฮมตันนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยซื้อนักเตะอย่างเดียโก้โจต้าเข้ามานะครับนั่นทำให้การเจรจาของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดถ้าหากเงินมันถึงกันนะ อย่างไรก็ตามนะครับมีสิ่งที่ต้องกังวลเกี่ยวกับเขาอยู่บ้างเล็กน้อยเพราะเจ้าตัวเนี่ยเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะเปราะนะครับอยู่กับวูฟมาตลอด2ปีหลังเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลานะซึ่งถ้าหากลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถรับกับร่างกายที่เปราะบางของเขาได้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับรายละเอียดข่าวเขาก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในรอบเย็นนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนไลค์ให้กำลังใจกันด้วยกันละกันนะครับผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปให้กับทุกๆคนฟังกันนะครับและสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขออนุญาตลากันเลยกันแล้วกันนะรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อย ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและราตรีสวัสดิ์ครับ